โอเคครับ ผมดานะครับผมศิลาปัญญาตระกูลชัยเจ้าของร้านดาศรีนครินทร์ครับผมตัวของผมเนี่ยอยู่กับธุรกิจรถมือสองเนี่ยมาประมาณเกือบ ยี่สิบห้า ปี เนื่องจากที่บ้านผมเนี่ยทำธุรกิจรถมือสองมาเกือบ สามสิบ ปีนะครับก็ตั้งแต่ผมเรียนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมคลุกคลีอยู่กับรถมือสองมาโดยตลอด ผมถึงมั่นใจว่าประสบการณ์ในวันนี้ของผมเนี่ยน่าจะดีและสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เป็นอย่างดีครับผมจุดเด่นของเรานะครับ อย่างแรกรถสวยคุณภาพดีเลขไมล์แท้ แล้วรถทุกคันพร้อมใช้ครับผม สวยของเราในที่นี้ก็คือว่าอย่างแรก body ต้องสวยนะครับผม ตัวรถโครงสร้าง body ทุกอย่างสวยเดิมนะครับผม อย่างที่สองเลขไมล์แท้ รถทุกคันของผมผมรับประกันเลขไมล์แท้หมด ผมตรวจเช็คจากศูนย์บริการทุกแบรนด์ ทุกยี่ห้อ แล้วการดูแล service ในที่ต่างๆ ผมตรวจเช็คประวัติเก่ามาเรียบร้อยแล้วครับผมคำว่าพร้อมใช้ของเราเนี่ยในที่นี้ก็เหมือนกับว่า รถทุกคันเนี่ยก่อนที่เราจะส่งมอบ ผมพูดตรงๆว่าผมตรวจเช็คเหมือนว่าผมจะซื้อรถคันนั้นด้วยตัวเองนะครับผมเราจะตรวจเช็ครายละเอียดทุกอย่างของตัวรถโอเค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คเครื่องช่วงล่างสายพาน แม้กระทั่งยาง ถ้ายางไม่ได้มาตรฐานไม่ดี ผมเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้น คือผมถึงบอกว่ารถทุกคันในที่นี้พร้อมใช้ทุกอย่าง ซื้อไปไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมครับ เราทำให้หมดเรียบร้อยครับผม รถคันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง จุดเด่นของรถคันนี้เนี่ยก็ตรงตามสโลแกนของเราเลย รถสวยคุณภาพดี เลขไมล์แท้พร้อมใช้ รถสวยก็คือบอดี้รถคันนี้ครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งหมื่น กิโล บอดี้คันนี้เดิมทั้งคัน ไม่เคยทำสีสักชิ้นนะครับผม ทุกอย่างเหมือนป้ายแดงหมดเลย ส่วนเลขไมล์เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น เลขไมล์แท้แน่นอน มีประวัติ มี book service ทุกอย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็ตัวรถคันนี้ยังมีรับประกันศูนย์จากศูนย์ Mazda ทั่วประเทศไทย จุดเด่นหลักๆ อีกอย่างเนี่ยของ Mazda ก็คือเรื่องบอดี้ เรื่องโครงสร้าง เรื่องสมรรถนะนะครับผม ผมบอกเลยว่า Mazda เป็นเหล็กที่แข็งแรง บอดี้การขับความเร็วทุกอย่างเนี่ยค่อนข้าง smooth เกาะถนนขับสนุกนะครับ แล้วออปชั่นแต่ละคันของ Mazda เนี่ยให้มาเต็มทุกคัน กุญแจ keyless push start multifunction หรือแม้กระทั่งตัวระบบเครื่องเสียงหลาย ๆ อย่างได้ของดีทุกคันครับผม โอเคครับ ถ้าเป็นช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก หก เก้า หก เก้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า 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 หก หก ครับ ส่วนพวก ไลน์ เพจ ไลน์ แอดทุกอย่างจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ดาศรีนครินทร์ชื่อนี้การันตีคุณภาพรถยนต์มือสอง